ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ติดตามผลงานทุกๆแพลตฟอร์มของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะเนื่องในเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะถือว่าเป็นวาระพิเศษของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็เป็นวันครบรอบ สิบ ปีของการจัดงานวัน Wai Khru นะคะนี่คือเป็นวาระที่หนึ่งนะคะและในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ถือว่าเป็นวาระวันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะและอีกวาระหนึ่งที่ทำให้เรารำลึกถึงคุณความดีของท่านนะคะก็คือวันที่ท่านจากไปนะคะในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นการครบรอบการจากไปในหนึ่งปีนะคะก็ทั้งหมดนี้ทางทีมงานสำนักพิมพ์บ้านแม่มดได้จัดทำวาระพิเศษต่างๆของท่านดังนี้นะคะสำหรับวิดีโอนะคะเราได้จัดทำถึง สาม รายการดังนี้นะคะในวิดีโอชุดที่หนึ่งนะคะเราจะโพสต์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นการครบรอบ สิบ ปีของการจัดงานวัน Wai Khru นะคะซึ่งเรายังไม่เคยเผยแพร่วิดีโอชุดนี้ที่ใดนะคะนี่เป็นวิดีโอที่แบบเปิดไฟล์ยาวๆให้ทุกท่านได้รำลึกถึงเพราะว่าในคลิปเหล่านั้นนะคะมีหลายๆคนที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็คิดถึงในการจัดงานวัน Wai Khru นะคะแล้วก็ในวันเกิดของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมวันคล้ายวันเกิดที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเราได้นำไฟล์วิดีโอที่ดิฉันได้มีโอกาสพบและสัมภาษณ์อาจารย์พลตรีบุนนาคครั้งแรกซึ่งไฟล์นี้ก็ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนนะคะก็จะนำมาให้ท่านชมแบบเต็มอิ่มเลยนะคะแล้วก็ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นวันที่อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมจากเราไปครบวาระหนึ่งปีนะคะดิฉันก็จะนำไฟล์ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุยกับอาจารย์เรื่องผลงานปฏิทินจันทรคติในรูปแบบการคำนวณด้วยมือและขณะเดียวกันพอท่านคำนวณสำเร็จด้วยวิธีการของท่านเองแล้วท่านยังเขียนโปรแกรมปฏิทินจันทรคตินะคะแต่ที่สำคัญนะคะความน่าอัศจรรย์นั้นก็คือว่า ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์และพูดคุยกับอาจารย์ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ซึ่งเป็นความบังเอิญมากเลยนะคะ ที่พอค้นไฟล์เจอแล้วเนี่ยค่ะ เป็นวันเดียวกันกับที่ท่านอาจารย์จากไป ดังนั้นทางทีมงานสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็เลยถือโอกาสนำบทสัมภาษณ์ในไฟล์วิดีโอที่อัดจัดทำในวันที่ เจ็ด มิถุนาที่ได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์เรื่องปฏิทินจันทรคตินะคะ นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม เราจะโพสต์ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นมงคล และก็เป็นผลบุญกุศลที่อาจารย์ได้สร้างคุณความดีให้กับลูกศิษย์ของท่าน แล้วก็สั่งสอนเรื่องโปรแกรมจันทรคติหรือโปรแกรม เค อาร์ ที่ท่านได้ทำการจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านคอยติดตามรับชมตามผลงานที่เราจะมีโอกาสเผยแพร่เรียงเป็นลำดับนะคะ